วันนี้มีโอกาสได้ไปบ้านเขาครั้งที่สอง มีโอกาสได้ไป ในห้องเพื่อนรักด้วยแหละ จัดจัดผ้าห่มพอดีมาไหนก็เลยไปปูผ้าห่มให้นิดนึง ตอนนี้เขา นุกนุกนุกจะบอกพี่พี เอฟ ซี ทุกคนเลยว่าปายเขาไม่เหมือนเดิมแล้ว ก่อนหน้านี้ที่ทัวร์คอนเสิร์ตรอบก่อนรอบปีก่อนปายปายเขาอาจจะรอแต่เขาตอนนี้เขาสวยขึ้นครับ
โล เช็ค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 
ผม
one one two three four.
ใส่ปะเนี่ยใส่ปะเนี่ย